เวลาอ่านคอมเมนต์เนาะให้หัวใจบวกๆมาสองล้านดวงใจ สวัสดีครับป้าทุนดีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีใช่ไหม
ดีครับดีดีดีครับ <chuckles>
แล้วตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
มีว่ากัน
ป้าอ้อยป้าอ้อยสวัสดีครับป้าอ้อยปอยไพลินยังอยู่ใช่ไหมคะใช่ป่ะเหลือใครอยู่บ้างเนี่ยปอยไพลินยังอยู่หรือเปล่าคะบิ๊ก
เหลืออยู่เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้ว
อยู่
โบอ้าวตายเหลืออยู่สี่คนเองเอาไม่ได้ฟังน้องลุงร้องเพลงละสิครูสวัสดิ์ยังอยู่หรือเปล่าคันปากใช่ไหมครับอ๋อดีเจปืมบอกลองใช้ร้องเพลงดู Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you คีย์มันไม่ได้อะคีย์มันยังไงก็ไม่รู้อะฮะ
ลุงโจคะหนูฝากลุงโจอ่านคอมเมนต์ชุดสุดท้ายได้ไหมคะก่อนลงเสียงนี้เลย
เดี๋ยวนะ เราตรงไหนที่ขั้นไว้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ป้าเพลินบอกสวัสดีค่ะน้องลุงยายอ้อยสวัสดีครับยายอ้อยป้าอ้อยก็สวัสดีครับไม่เลิฟต่อยต่อยหลานปืมป้าอ้อยก็อย่าต่อยนัตมาท็อปซองกันวัฒน์ป้าทุนดีดีเจปืมบอกวันนี้เคลียร์งานกับเตรียมปัดชิมครับลุงโจเลยนอนดึกนิดหน่อยอีอีดีเจปืมบอกพรุ่งนี้ปืมจะไลฟ์สดฉลองจบมสามนะครับ J N A D T เจนาพาลุยน้องนงดีจ้าปอยลานเปิมจับปัดแล้วแสดงว่าเจนาพาลุยสวัสดีพี่ๆทุกคนยกมือไหว้ๆนะครับส่งตุ๊กตา Wi-Fi ปอยบอกเจนาสวัสดีค่ะเจนาก็บอกปอยสวัสดีค่ะยกมือไหว้ๆให้หัวใจบูบูมาสองล้านดวงใจแล้วก็ให้มาอีกสองล้านดวงใจแล้วก็ตุ๊กตา Wi-Fi ปอยบอกบ้านนี้ขยันเรียนรู้หาสาระข้อมูลมาแชร์ดีเจปืมบอกลุงโจลองร้องเพลงครับเข้ากันมากลองแล้วแต่ว่าคีย์มันเพี้ยนหมดเลยปอยบอกอยากทำบ้างเสียงเราจะเป็นอย่างไรนะทำตามไลน์นี้เลยนะครับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวน้องลุงจะทำสารบัญโอ้ไลน์นี้มีความรู้เยอะเลยนะครับหลากหลายเรื่องราวก็เดี๋ยวป้าออยลองทำตามเมื่อกี้ลุงโจทำบนหน้าจอนะครับผมเพราะว่าเครื่องน้องลุงยังโหลดอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จคืนนี้หรือเสร็จพรุ่งนี้นะครับผมต้อยต้อยบอกเสียงลุงโจตลกมากเลยให้อิโมจิอีอีน้องปื้มก็หัวเราะจนน้ำตานะฮะ ป้าอ้อยบอกลองร้องเพลงสิคะเมื่อกี้ร้อง Happy แล้วเสียงมันไม่เข้าอ่ะป้าอ้อย Happy birthday to you ลุงโจฟังแล้วมันเพี้ยนในหูเลย Happy birthday to you พอร้องเพลงมันเป็นเสียงพูดเฉยๆเนี่ยต้อยให้หัวใจบุกบุกดีเจเปิดบอกว้าวว้าวว้าวยกมือไว้ว่าว้าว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 เออว้าวว้าวว้าวนี่เพราะดีเนาะปอยบอกลองเป็นเพลงเพราะดีลุงโจเพราะดีนะลุงโจปอยนะจ๊ะก็แต่ต้อยก็ให้หัวใจบวกบวกมาสองดวงดีเจปืมบอกลุงโจติดลมแล้วหัวเราะจนน้ำตาเล็ดแมงกีซอนสวัสดีครับนะปอยบอกเออเอาเสียงนี้อ่านเมนฮ่าฮ่าฮ่ามันกลายเป็นเสียงเพลงมันเหมือนมีโดเรมีแมงกีซอนสวัสดีลุงโจน้องลุงครูสวัสดิ์น้องแดนอีสานป้าอ้อยไพลินก็เฮ้อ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 แค่เฮ้อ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 มันก็เป็นเพลงได้เหมือนกันเนาะเฮ้อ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 ถ้าจะตีมันหัวเราะสามจังหวะมันจะเป็นยังไงเนาะเจ้าตีว้าฮ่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 านี่คือหัวเราะของเจ้าตีดีเจเปลือมบอกจะจบพรุ่งนี้แล้วครับยายอ้อยแมงกีสอนก็แอบแอบนะครับป้าอ้อยก็ดีใจกับหลานปลื้มต้องเรียนต่อให้สูงๆนะหลานแล้วก็ป้าอ้อยก็แมงกีสอนสวัสดีค่ะเอาเพลงอื่นสิจ้าลุงโจเอาเพลงอะไรดีเดี๋ยวนะฟังเพลงอื่นเพลงอ่าโอ้ถ้างี้ถ้าเราลองนี่รับรองไม่ติดลิขสิทธิ์เลย
เอ้ยจะจะร้องเพลงอะไรอ่ะ
ลื่นเลิงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจพร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสมันเพี้ยนอะพักผ่อนวันหยุดงานทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาวมันไม่เข้าอะป้าอ้อยมันเพี้ยนมันเป็นพูดเป็นเพลงแค่นั้นเองนะตอนนี้เสียงเนี่ยมันเหมือนกับหนังเรื่องอะไรนะที่สุชาวสุชาวพงษ์วิไลแบบพูดโดยใช้เสียงตรงที่คอน่าจะเรื่ององค์บากแน่เลยเสียงเนี่ยคือเสียงที่อยู่ในองค์บากโจจำได้ละองค์บาก โอเค ได้เวลาแล้วมั้งน้องลุง น้องลุงโหลดเสร็จหรือยัง
หนูไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะตอนเนี้ย
ป้าอ้อยนั่งหัวเราะอยู่คนเดียว นะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดีเจปืมบอกทำเสียงแบบนี้ อีกครับคนมาเรื่อยๆเอาว่าอย่างนั้นน้องลุง ตอนนี้กี่ล้านดวงใจ ห้าเองไม่ถึงสิบถ้าถึงสิบน้องลุงจะร้องเพลงนะครับถ้าอยากให้น้องลุงร้องเพลงกดหนึ่ง
เขาร้องจบหรือยังอ่ะ หนูไม่ได้ยินเสียงใครเลย
โอ้ จะเที่ยงคืนละจะได้เวลานอนของลุงโจแล้ว น้องลุงก็ได้เวลาสองชั่วโมงโอ้ย สองสอง
งั้นลงเลยนะคะ
สอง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 